สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHCHANNEL ครับผมวันนี้เรามาคอนเทนต์มิวกลัฟเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับผมที่มาฝากกันก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเส้นทางของกันและกันนะครับผมที่ทางเขาให้สัมภาษณ์ไว้กับทาง feed นะครับผมก็คือFEED เนาะเผื่อใครแบบว่าน่าจะเคยเห็นกันนั่นแหละก็คือเขามาสัมภาษณ์ช่วงน่าจะเป็นช่วงที่ทานไทย2 on แล้วก็มาสัมภาษณ์ทั้งมิวแล้วก็กลัฟเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เราไม่เคยดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเขาจะพูดอะไรยังไงหรือเป็นเรื่องแบบไหนคำถามแบบไหนใช่โอเคขอขอบคุณทาง
มีคำถามอะไรอะไรอย่างเงี้ย
feed ก่อนนะครับผมที่อนุญาตให้เราทำ reaction ได้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ถามแล้วมุมของเราน่ารักไหมครับ
อะไรนะครับ
มุมของเราน่ารักไหมครับ
มุมของเราคือยังไงครับ
เขามองเราน่ารักแล้วเราล่ะครับน่ารักไหมครับ
น่ารักน่ารัก
คู่นี้
สวัสดีครับผมมิวครับผม
ไม่มีเซนติเมตรที่ห่างเลย
สวัสดีครับ ผมกราฟครับคือผมออกจากไทยได้ยัง
ใกล้ชิดแนบเนื้อมาก
ยัง
อยากยังใช่ไหมโอเคโอเคอ๋อยังไม่เป็นอ่ะ
ยังไม่เป็นยังไม่เป็นยังไม่เป็น ยังไม่เป็น
นึกว่าตะกี้ให้แนะนำตัวเลย
หรือว่าเป็นแล้ว เอ็มไม่รู้เหมือนกัน
ตะกี้ผมก็เป็นไทยเลย รู้จักแบบส่วนตัวไม่ครับ แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้เห็นพี่เขามาบ้าง แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่พี่เขาหรือเปล่าในวันแรกที่เจอกัน
ผมเองไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนนะครับวันแรกวัน cast คือวันแรกที่รู้จักที่ได้เจอตอนนั้นที่ได้เล่นกับเรารู้สึกว่าคือเราเคยแสดงมาก่อนเราจะพอรู้ว่าเวลาเล่นกับใครเราอินหรือไม่อินหรือว่าเราส่งไปแล้วเขาแบบเขารับตรงนั้นได้คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้ส่งมาหรอกแต่ผมแค่รู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะแค่รับสิ่งที่เราส่งไปได้อะถือว่าดีมากแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าผมสิ่งที่ส่งไปอ่ะ
จับเข่าอีกแล้วจับขาอีกแล้ว
กลับเขินแล้วก็หน้าแดงตอนนั้น รู้สึกว่าเออน้องแบบน้องเปิดรับเรา
ผมก็เหมือนกันครับ ได้เข้าไปเล่นกับทานหลายคน และพี่มิวก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แล้วพอได้มีโอกาสเล่นก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบทำให้เราแบบรู้สึกเขินจริง
เขินได
ๆ
้
นี่ย้อนเวลากลับไปนานมากเหมือนกันเนาะ
ได้ในตอนนั้น
ตั้งแต่ตอนเขา cast กันเจอกันครั้งแรก
ถ่ายไทยหนึ่งเลยอะ
ไม่ชอบ
ครั้งแรกผมมึนผมงงครับว่าใครวะเนี่ยทำไม แบบอยู่ๆ ก็มีแฟนคลับมาแบบยืนถ่ายอะไรกันอย่างนี้ เราก็ไม่ได้รู้จักใครด้วยตอนนั้น
ตอนแรกผมเจอเขา เขาจะยืนนิ่งๆที่มุมของเขาแล้วก็มีแบบคนดูแลของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบทำไมมันดูยิงๆจังเลยวะคนนี้ <laughs> ก็เลยแบบเลยไม่ค่อยชอบแต่พอได้เขาเรียกว่าไงได้มีโอกาสได้คุยได้ลองไป cast ด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องน้องไม่ได้ยิง
ก็ชอบเลย ออกไหม
น้องอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะ
จริงๆน้องเป็นคนไม่ยิ่ง
เออมึนๆแล้วก็ไม่รู้จะเข้าหาอะไรยังไงมากกว่า
แต่น้องมึนๆนะจริงๆน้องเป็นคนมึนๆ
จริง
ผมรู้สึกว่าพอเวลาได้ทำงานกับพี่มิวเงี้ยเหมือนกับเราจะรู้จังหวะกันว่าตรงเนี้ยอีกคนให้ช่วยพูดแล้วนะอะไรอย่างนี้ครับก็เหมือนว่ามันสามารถช่วย support กันได้แบบเข้าใจกัน
มันจะเป็นจังหวะแบบเรารู้ว่าเดี๋ยวคนนี้จะพูดถึงแค่ตรงนี้แล้วเราต้องพูดต่อแล้ว
ใช่
แล้วเราจะอยู่ตรงนี้นะเราต้องพูดต่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันทำให้แบบการทำงานมันง่ายมากๆเรื่องการแสดงเหมือนกันพอเราผ่านซีซั่น1มาแล้วแล้วพอซีซั่น2เนี่ยเราจะรู้จังหวะการเล่นของเราอย่างที่2รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องการเปิดใจ
ใช่พี่ว่าบางทีครั้งแรกมันไม่รู้จักกันครั้งที่สองมันคือทำงานได้ดีขึ้นอะ
พอเราเปิดใจมันทำให้เราสามารถแบบ ก้าวไปทำอย่างนู้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้มันไม่ได้ปิดกั้นว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราไม่อยากทำนะ
ระหว่างภาคสองเขาก็อยู่ด้วยกันทุกวันเด้อ
จริง
หรือว่าอย่างนี้ไม่อยากทำนะมันเป็นแบบเราลองทำไปก่อนชอบไม่ชอบค่อยว่ากันแต่ลองทำแล้วมันต้องดีด้วยนะข้อที่3ข้อดีคือสำหรับผม มันเหมือนได้มองย้อนดูตัวเอง
อืม
เหมือนแบบความที่มันมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันมันแบบ มันสะท้อนความตัวเองเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ ว่าถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้ในอนาคตเราจะแก้ยังไงหรือว่าเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น
พี่มิวนี่ตอบดีตลอด
หรือว่าเวลาโกรธกันแล้วทำยังไงถึงจะแบบดีกันได้ประนีประนอมหรือว่าต้องโวยวายใส่กันมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับ
เหมือนเป็นบทเรียนนะ
ใช่มันเป็นแบบสิ่งที่ทำให้ได้เรียนรู้
ฉันไม่ชอบรายการนี้นะขอให้นั่งเก้าอี้ห่างกันไปหน่อย
อยากถามว่าได้อะไรบ้างจากการที่ได้มาเล่นคู่กัน
ได้อะไรบ้าง อย่างแรกเอาอย่างแรกแล้วกันอย่างแรกเป็นประสบการณ์ คือน่าจะได้แน่ๆแหละเพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราด้วยในตอนแรกเราก็ได้แบบได้พี่มิวคอยช่วยใน ทั้งเรื่องแบบแฟนคลับหรือว่าเรื่องการแสดงในซีรีส์วายอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอย่างที่รู้กันเพราะว่าพี่มิวเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาแล้ว เราก็ พี่เขาเหมือนเป็นรุ่นพี่ในวงการซีรีส์วายอันนี้ของเราเราก็คอยเรียนรู้คอยอะไรจากเขาตลอดส่วนอย่างที่สอง ก็ได้มิตรภาพละกัน ก็เราก็ทำงานมาด้วยกัน ปี เกือบ2 ปีแล้วในตอนนี้ ก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆในตัวพี่เขาทั้งสไตล์การทำงานหรือว่าลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกพี่เขาก็เป็นคนที่โอเคคนหนึ่ง พอได้ทำงานด้วยก็รู้สึกดีเอาเหมือนกันก็ได้เอาเหมือนกันก็ได้เอาเหมือนกันก็ได้
ไม่มีเกี่ยวถามเองเลยเหรอ
ตามเลยตามเลย ผมว่าพี่ๆเขาน่าจะตกหลุมรักอยู่นะน่าจะยังไม่ได้แบบต้องกลับมาตกหลุมรักเพราะพี่ๆเขาก็ให้การสนับสนุนเราตั้งแต่ซีซั่น1แล้วแหละเขาก็ชอบในตัวละครธารไทป์แล้วก็ชื่นชอบในตัวพวกเราสองคนด้วยพอมาในซีซั่นนี้เนี่ยก็น่าจะ ทำให้พี่เขา โอเคนะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันค่อนข้างมากแล้วก็ใส่แบบเต็มที่เลยเวลาแสดงก็
จริงๆดูก็นึกถึงซีรีส์เหมือนกันเนาะ
อืม
หวังว่าพี่ๆเขาจะฟินจะชอบกัน
แต่ว่าความท้าทายคือคนนอกเขาจะตกหลุมรักเราหรือเปล่าไอ้สิ่งเนี้ยผมว่ามันจะตอบโจทย์ได้เมื่อเราเป็นนักแสดง ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ แล้วก็ทีม production ครับผมการตัดต่อต่างๆที่จะส่งเสริมตัวนักแสดงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันในซีรีส์ครับซีซั่นนี้ฉากเล่นยากเยอะมาก
ครับ เยอะเยอะ
เยอะมาก
เอาเป็นซีนนั้นอะซีนนั้นอะ
ซีนนั้นอะ
ซีนไหนอะ
อ๋อซีนในน้ำหรือเปล่า
ซีนนั้นอะ นั่นแหละแต่ไม่อยากพูดอะเดี๋ยวผมโดนจับโป๊ะว่า spoil
ใช่มันจะเป็นซีนหนึ่งแล้วกันที่เราต้องเปียก
ใช่
<laughs> แล้วเราถ่ายทำนานมากเลยครับผม
ซีนไหนก็เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
เราอยู่ในน้ำประมาณ4 ชั่วโมงได้
ใช่
แล้วน้ำหนาวมากหนาวมากจริงๆ แบบพอคัดปุ๊บต้องแบบต้องรีบมาก่อนแล้วสั่น
ใช่ทีมงานต้องแบบเอาผ้า
น่าจะเป็นซีนตอน
แบบชุบน้ำอุ่นอะไร
สระว่ายน้ำที่บ้านมา
ตอนฉากตอน
พวกนี้มา
แล้วมันต้องใช้
พิเศษ
ตัว
เทคนิคเยอะในการถ่าย
ใช่
แล้วผมก็ใช้เวลาในการถ่ายทำนาน
ก็รอซีนนี้ on ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเมาส์ให้ฟังเต็มที่เลย
ใช่แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ครับ
คำถามนี้แบบว่า
ขอบคุณที่ได้มาเจอกันเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
เหมือนวิดีโอ presentation ในงานแต่งงานอะ
มันดี
ได้เจอยังไง
สำหรับผม ความรู้สึก
รู้สึกยังไง
ในอนาคตนะครับเป็นห่วง
ทำงานแล้วเป็นยังไง
เรารู้สึกว่า
เป็นห่วง
เราพร้อมที่จะช่วยน้องเสมอถ้าน้องต้องการนะแล้วก็มันทำให้ ที่ผ่านมา1 ปีกว่าๆเนี้ยผมพร้อมจะสอนน้องทุกอย่างเลยแบบมีอะไรก็แบบบอก น้องตลอดถ้าเป็นห่วงอะไรก็จะแนะนำแหละ ก็รู้สึกว่าในอนาคตไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอใครบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาผมเจอคนที่แบบชอบทำร้ายผมเยอะมากๆครับก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้น้องเจอคนแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็รู้สึกเป็นห่วงแหละแต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้น้องเข้มแข็งแล้วแล้วก็มีแฟนๆที่คอยแบบคอย support น้องอยู่แล้วก็คิดว่าน้องน่าจะไหวในอนาคตไปไหวแหละคิดนะสัก
ครับผมก็เหมือนกันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกก็พี่เขาเป็นพี่ที่ น่ารักที่แบบคอยดูแลคอยอะไรต่างๆอย่างนี้เกือบทุกเรื่องเลยตอนที่แบบเวลาได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันที่ วันนั้นมา cast ทำให้แบบได้มาเล่นคู่กันเพราะว่าผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมุติ ผมได้เล่นคู่กับอีกคนหนึ่งอะผลงานตรงเนี้ยมันจะออกมาในทิศทางไหน
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่า พอได้เป็นพี่มิวมาเล่นอ่ะมันทำให้ทุกอย่างมันออกมาดี
พูดใน character ไทยและไทย
ไทยมึงพูดกับกล้องดิ เร็ว
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามธารไทป์ The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับ
ถ่ายมองกล้องดี
ผมแล้วก็ไอ้ธารอ่ะก็เต็มที่นะ
นี่มึงพูดกับใคร
พูดกับกล้องไง
<laughs> ก็บอกว่าใส่
พูดกับกล้องอ๋อ
พูดกับพี่ๆคนดูอยู่
character ไง
ก็ ขอฝากผมกับไอ้ไทยด้วยนะครับผมก็เราคบกันมา7 ปีแล้วก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็อยากอยู่กับมันนานๆนะ แค่เอือนะแค่เอือ นะ
ก็ถ้าในบท character เป็นแบบนี้ไง
ก็ใช่ไง
พูดน้อยพูดน้อย
เราไม่กิน character เลย
พูดน้อยพูดน้อยนี่หมดเลย
แค่เอือ
เออกูเหมือนกันนั่นแหละ
ทำไมพูดไม่ได้เหรอว่าอยากอยู่ด้วยกัน
เออกูอยากอยู่กับมึงพอใจยังอ่ะ
แค่นี้แหละฝากด้วยนะครับทุกคน
เห็นไหมบอกแล้วว่าเก้าอี้มันตั้งห่างเกินไป
ต้องแบบนี้
เออหรือไม่ก็ต้องอยู่บนโซฟาที่มันอยู่บนตัวเดียวกันอะไรเงี้ย โอ้ยอารมณ์เสีย
น่าจะนั่งโซฟาเนอะ
เออ
โอ้ยไม่ได้ขัดใจแค่เก้าอี้นี่แหละ
เออ คือพอมันดูนะแล้วนึกถึงตั้งแต่ตอนซีซั่น1ตอนซีซั่น 2คือซีซั่น1อ่ะเรื่องราวมันเหมือนพิสูจน์กันความรักนะเนาะแล้วมันก็มีความสับสนมีเหตุผลเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นใน
อืม อืม
EP ในซีซั่น part 2อ่ะก็คือจะเป็นเรื่องของแบบความรักมันดำเนินมา7ปี
อืม
และก้าวขั้นต่อไปสำหรับชีวิตคู่เขาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดูแล้วก็คิดถึงอ่ะ
อืม อืมอืมอืมแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายนะมันคือเหมือนที่เขาพูดเลยมันคือ destiny นะจริงๆแล้วว่าคนสองคนมาเจอกันแล้วมีผลงานร่วมกันแล้วมันจะปังแล้วมันจะดีขนาดเนี้ยมันก็มันไม่ใช่อยู่ดีจะมีได้อะคือเราเห็นในวงการบันเทิงตอนเนี้ยคือแต่ก่อนมันอาจจะใช่นะแต่นี้พอซีรีส์วายเนี่ยมันเยอะมากอะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีคนเดินออกมาเดินคู่กันแล้วคุณจะดังคุณจะดังเลยไม่ใช่นะคือมันพิสูจน์มากกว่าเดิมเยอะมันพิสูจน์ทั้งเคมีของทั้งคู่พิสูจน์ทั้งความสามารถพิสูจน์ทั้งการแสดงพิสูจน์ทั้งเรื่องต่างๆนานามากมายอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม อืม จริง
แล้วเหมือนกับเขาผ่านบทพิสูจน์หมดแล้วสองคนเนี้ยอืม
ใช่ มันคือการ มันการคือประสบความสำเร็จดีกว่านะตอนนี้มันถึงได้ว่าเขาจะดำเนินต่อไปยังไง
อืม
ไปทำอะไรผลงานที่ตัวเองชอบ
อืม
หรือว่าเหมือนมีประสบการณ์ด้านไหนที่เขามีความสนใจมากกว่า
อืม
เขาก็เลือกทางเดินต่อไป
อืม สองคนนี้สามารถใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้นะเพราะว่าจริงๆเขารู้สึกว่าเขาถึงจุดที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วอะคือเหมือนกับว่าเขาผ่านในทุกๆแง่มุมของวงการแล้วอะคืออาจจะไม่ได้หมายถึงว่าผ่านทุกการเป็นทุกอาชีพในวงการบันเทิงแต่เหมือนว่าผ่านในทุกแง่มุมของความสำเร็จในวงการเขาผ่านกันเกือบหมดแล้วก็เลยคิดว่าเออเรียกว่าคนของคนเนี้ยประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยแต่ก็แต่ละคนตอนนี้ก็มีเวในแต่ละของตัวเองเนาะเหมือนพี่มิวบอกเขาอาจจะเคยโดนหลอกโดนทำร้ายโดนนู่นทำนี่มาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาก็แบบค่อนข้างจะมั่นคงมากแบบว่ามีบริษัทของตัวเองทำผลงานของตัวเองนู่นนี่นั่นนะแล้วก็เยอะแยะหมดเลยส่วนกลัฟก็มีเวในการที่เป็นแสดงต่อในช่องที่แบบดีอะไรเงี้ยเออ
อืม ทำทุกอย่างอืม อืม ก็มีการเติบโตในหน้าที่การงานแหละอืม
อืม ถือว่าโอเคเลยว่าก็คือจริงๆเหมือนกับที่เขาพูดเลยเขาไปเล่นอีกคนนึงอาจจะไม่ได้ดังขนาดนี้ก็ได้ก็โชคดีมากๆที่เขาสองคนได้มาเจอกันพวกนี้บอกไม่ได้จริงมันคือ destiny จริงๆมันคือสิ่งที่ยากเกินจะอย่างถึงคือแม้แต่คน
อืม
casting อ่ะก็ยังไม่รู้หรอกว่าสับมันจะดังเข้าใจไหมเออคนที่ไป
ใช่
cast บทมาหรือผู้กำกับหรือใครไม่มีทางรู้เลยว่าเขามาจะดังหรือเปล่าเราหาคนที่คงตรง character ตรงกับบทเหมาะสมมีเคมีต่อกันแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะดังหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายมันคือ destiny จริง
ใช่ แล้วตั้งแต่พี่ react มานะพี่ดูคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า10คลิปแล้วล่ะพี่รู้สึกว่าเขาสองคนมีความเสมอต้นเสมอปลาย
อืม อืม
ความสัมพันธ์ที่เขามีให้กันการดูแลเอาใจใส่การทำงานร่วมกันทุกอย่างมันเห็นตั้งแต่คลิปแรกที่พี่ดูจนมาถึงคลิปเนี้ยพี่ว่ารู้สึกว่ามันมีความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายของทั้งสองคนมันทำให้
อืม เพราะเราได้ดูตั้งแต่คลิปเก่าๆเนาะ
เออใช่ตั้งแต่ก่อนที่แบบโอ้ยรุ่นแรกๆก็มี่ล่าสุดที่มาหลังๆก็มีเออแล้วแบบเห็นเลยว่าเขาแบบน่ารักแล้วเขาก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำงานด้วยกันกันเป็นอย่างดีอ่ะ
ใช อืมอืม อืม ในวันที่เขารู้ว่าตัวเองจะแบบต้องแยกไปคนละทิศคนละทางเขายังบอกเลยว่าก็ยังแบบก็ยัง
อืม
support เรากันตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบเป็นมุมที่ดีน่ารักนะคะที่จะเห็นได้กับศิลปินสักคนหนึ่ง
อืม อยากเห็นตอนที่เขาอาจจะไม่ได้ยุ่งมากแล้วไปรับแบบรับ นั่งรถกลับบ้านไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยโอ
กินข้าวด้วยกันก็พอแล้วนะกินข้าว้ หลักๆเนี่ยแค่นี้เดี๋ยวได้กินข้าวได้ไป
หรือว่าไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ
ได้ไปไลฟ์ด้วยกันพูดเล่นกัน้ได้ลง IG อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วน่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคครับแพรทุกคนรู้ว่าทุกคนก็คิดถึงนะครับผมก็หวังว่าพวกเขาจะได้มีโคจรกลับมาเจอกันอีกในผลงานที่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมด้วยการที่อาจจะไม่ใช่แค่ไลฟ์สินค้าแต่จะเป็นผลงานที่เป็นผลงานแบบละคร MV หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นไปได้ไหมอะ
หรือละครสั้นภาพยนตร์
เป็นในเมื่อเขาแต่งงานกันไปแล้วรอบหน้าก็เป็นแบบ anniversary เลยอะ
ไม่แน่นะ ซีรีส์หรือละครที่มิวจะทำอาจจะมีเขาเป็น guest ก็ได้
เออมา anniversary อะไรอย่างเงี้ยเออ
มาจิ๊บจิ๊บจิ๊บหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ติดตามด้วย4ช่องทาง
ครับ
YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย